เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้กันใน Seven Knight Idle Adventure กันนะครับผมนะที่จะมาทำอะไรนี่เราจะมาสุ่มตัวใหม่ไงล่ะรินตัวโคตรขี้โกงงั้นเราต้องสุ่มคือซีซั่นก่อนหน้ามันเอาเอสมาใช่ไหมครั้งนี้เอาลินมากูก็เอาดีครับเดือนก่อนมันเป็น เอสเดือนนี้เป็นลินกูก็เอาดีแต่ก่อนอื่นขอ buff ให้มันถึง อะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรตู้เลเวล8ก่อนไอ้ตู้เลเวล9ตอนนี้กูใช้ตู้เลเวล8ไอ้เหี้ยงั้นตัดไปตอนที่อัพตู้เสร็จก็แล้วกันนะครับตัดไปเลยเย่ โอเคอัพตู้เสร็จเรียบร้อยแต่ตอนนี้กูสงสัยอยู่รับสุ่มนะครับได้เป็นอัศวินการ์ดทอง3ตัวตั้งแต่ตอนนี้กูก็สุ่มต่อเพราะว่ากูต้องการหลายดาวมา เฮ้ยเดโลนกูเพิ่งอยากได้มึงเลยไอ้สัตว์เหี้ยเดโลนกูมีดาวแล้วอ๋อยังไม่มีดีวะกูดีใจเหี้ยแล้วไม่ต้องเอาไอ้สัตว์มาสุ่มลินกันเลยนะครับว่ากูจะได้ลินกี่ตัววันนี้ให้ทายตอนนี้มี700,000 ruby สุ่มได้ประมาณ 7,000 ครั้งเกือบ 8,000 นะแต่ไม่ถึงอะไปสุ่มกันเลยจะได้ลินกี่ตัวลองทายกันดูเดี๋ยวกูจะรีการสุ่มว่ามันจะได้ลินกี่ตัวเอาดีดนิ้ว สัตว์ดีไม่ดังช่างหัวมันก็แล้วกัน เฮ้ยได้ลินแล้วได้ลินแล้ว เพิ่งอุ้ยทาราด้วยทาราด้วย เพิ่งเสียไปกี่รูบี้วะเนี่ย700 ครั้งประมาณนั้น2ตัวแล้ว เฮ้ยได้ตัวที่3แล้วเท่าที่กูเฉลี่ยดูนะ มันจะได้แบบแสนรูบี้จะได้1ตัวแสนรูบี้จะได้1ตัวประมาณนั้นน่ะ เฮ้ย4แล้วไอสัตว์กูเพิ่งบ่นไป5ตัวแล้ว เอ้าไอสัตว์หมดเรียบร้อยกูได้แค่5ตัวไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะได้สัก7ตัวกูเตรียมมาตั้ง700,000ไอสัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ยคือตัวที่5เอ้ยตัวที่6แม่งไม่ออกตัวที่7ก็ไม่มี คือเหี้ยอะไรได้ตัวที่6จากการันตีเนี่ยไปลองสุ่มดู เฮ้ย7ตัวโอเคสวยนี่ผมจะไปเล่นเบื้องหลังให้มันถึงแค่ 8,000 ก็พอแล้วใช้เป็นทีมตีไกลลินแม่งโดนใจกูพอดีไงเฮ้ยได้ทาราแล้วก็เดโลนเหรอ อัพดีครับอุ้ยอัพได้ทีละหลายตัวเลยไอสัตว์ลินกลายเป็น2ดาวสวยไอลินโอเคพอดี2ดาวเลยอัพมาใส่ในทีมกูมันเห็นไอ้นี่ไหม คือมันมีเฉพาะตัวแบบ ตัว โคตรแร เขาเรียกว่ายังไงวะ ตัวพิเศษมั้ง ตัวพิเศษตอนนี้จะมี2ตัวเป็น4จักรพรรดิใช่ไหม เฉพาะ4จักรพรรดิมั้งที่มันจะเป็นตัวพิเศษนี่ไง4จักรพรรดิมันจะเป็นตัวพิเศษอ่ะน่าจะมีอดีต Seven Knights ด้วยที่จะเป็นตัวพิเศษแต่ตอนนี้มันมาแค่4จักรพรรดิตัวโกงของเกมอ่ะนี่คือทีมฟาร์มผมจะใช้เป็นตัวตีใกล้ส่วนใหญ่จะใช้ตัวที่มันมี skill หมู่ไอตัวนี้ด้วยตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเอ็กต้ามัน buff เพิ่มความเร็วการวิ่งทุกตัว เป็น buff ออร่าซึ่งไม่มีตัวระดับไหนที่มี skill แบบเพิ่มวิ่งไวทุกตัวทำให้ฟาร์มเร็วขึ้นเวลาคุณฟาร์ม แต่ทีมอันนี้มันใช้ในด่านโหดๆไม่ได้นะเพราะว่าเลเวลแต่ละตัวกูเนี่ยโอ้โหไม่ถึงไหนเลยเฉพาะอัศวินเอ็กต้าตัวนี้เนี่ย กูไม่ได้ up เลยสักกระมินเดียวแล้วถ้าทีมหลักกูทีมไหนน่ะเหรอ นี่ทีมนี้แต่ตอนนี้กูมีไอ้นั่นแล้วเพราะงั้นน่าจะเอา S ออกแล้วก็เอา อันนั้นมาใส่แทนหรืออาจจะเอาตัวอะไรออกก็ได้เป็นตัวสายฟังก์ชันแล้วก็ลองเอาไอ้นั่นมาใส่ดู เดี๋ยวมันโหดขึ้นอันนี้กูก็ไม่รู้แหละคลิปนี้เราได้บทสรุปแล้วเป็นไปตามที่คาดครับ ได้ลิน7ตัวจริงๆจบคลิปไอ้เหี้ย